เลย
นี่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 
เฮ้ย
อย่าไปฟันอย่าไปฟันมันนะเว้ยถึงต้นไม้นะ
อุ้ยนี่ใครน่ะ
โอ้แม่ กัปตันกัปตัน
กัปตันแจ็คบ่ เว้ยนี่อะไรอ่ะเพื่อน
นั่นล่ะรูปภาพของลูกเฮานี่ล่ะ
ลูกมึงเหรอ
สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้มีเนื้อเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกูอาจจะพูดไม่เข้าหูทุกคนครับผมก็ขอโทษอภัยฐานะที่นี้ด้วยนะครับ สัตว์
สวัสดีครับ อี พี สองแล้วนะไปดูเลยไอ้ซ่า
ต่อไปเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละกูเก็บแคลอยู่เพื่อน
ไอ้สัตว์แล้วมาแบ่งกูด้วย
ไอ้กูกูจะมาเอาเอามันเผาไงเพื่อน
เดี๋ยวแล้วแล้ว
อุ้ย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 บ่ได้ฟาดไว้เหี้ย แต่กูได้อยู่เก็บโอเค อุ้ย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  ไฟจุดไฟจุดไฟ
ปกนั้นตายแล้วเหรอ
ตายละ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 เพื่อนตายละตายละ ยังอ่ะ เออ คืออย่างวะ ตัดไม่ตัดไม่ตัดไม่
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยมึงไปตัดต้นนี้นะครับเฮียอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเวียนอย่าอย่าตัดอย่าตัด สัตว์
ตัวที่เพื่อนตัวที่ เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน
ของเถอะ
มึงคิดอะไรเพื่อนไปไหนเพื่อน โว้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 บ้านต้นไม้ว่ะเฮ้ยเย้เย้เย้ เย้เย้บ้านต้นไม้ว่ะ มันก็ตัดยากเลยวะ ต้นนี้แม่ง
เวนมึง
ยัง
ตัดหาพองตี
กูไม่ได้ตัด
ห่างหมดเลย มันห่างหมดแล้ว
อ๋อใครตัดไว้ไอ้เหี้ย บ้านต้นไม้วะ บ้านต้นไม้วะ
บ้าแล้วมึงอ่ะ ต้องใช้ไฟช็อตแล้วนะ ถึงจะหายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้บอกเวนเลยกูอยู่ตารางโอ้
ไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กูขอโทษเพื่อนเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆทำเพื่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวกูตัดต้นนี้ให้
ขอพระทำโทษไอ้เฮี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เฮี้ยนี่อย่างหนัก
ไหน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 
นี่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 
เฮ้ย
อย่าไปฟันอย่าไปฟันมันนะเว้ยถึงต้นไม้นะ
ไอ้เหี้ย บ้านพวกกูนะเว้ย มึงมึงบุกรุกอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยนี่บ้านพวกกูนะเว้ย
กูกูกิ่งไม้ตีหัวมันก่อน
ถ้ามันปีนได้อ่ะมันปีนได้อ่ะกูมีหอกไหมเนี่ย อุ้ย
เอ้ยตาย
เอา เดี๋ยวเลยอ่ะเอาไอ้เหี้ยนี่ตลกหนัง เหี้ยปิดต้นไม้
พระเจ้าจอร์จ
งูตามข่าวก็เคยเห็นมันปีนกำแพงนี่ เออไอ้เหี้ย
มันก็เป็นอะ
เอาละครับก็หลังจากนี้ก็จะเป็นฟุตเทจนะครับเป็นการสร้างบ้านของเรานะครับผม
เอาไม้มาฝาก กูแดก ต้นเคียอะไร ล้มไปดิ ฮึม กาแฟเขาได้ครึ่งแล้ว เดี๋ยว ต้มอุ้ยได้แล้ว ปิดครับผมปิดประตูเรียบร้อยปิดไฟ บ้านอะไรจุดไฟซอยกูนะ
ไปไปไปตามล่าวันพีซเว้ย
คนละเกมเลยเวท ทะเลทะเลไหนมีของอยู่นะ
อุ้ย โอ้ยโอ้ยมีเต้นมีเต้นโอ้ยมีเต้นนอน โอ้ย โอ้ยมีหมอมีหมอโอ้ย โอ้ยเก็บหมอเก็บหมอโอ้ยโทร
เก็บ
โทรศัพท์โอ้ยโอ้ยได้ ได้แบตเตอรี่อุ้ย โอ้ยโทรศัพท์เออแมนโน้ตบุ๊กนี่หว่า
บ้า หนักนะมึงอ่ะ เป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ
อุ้ยอุ้ยช็อกโกแลตอุ้ยเก็บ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 อุ้ยเก็บเก็บเก็บช็อกโกแลตช็อกโกแลต อุ้ย ไอ้งูเอ้ยมันไม่เก็บว่ะ อุ้ยปูแฟ่ปูแฟ่ อุ้ย อุ้ยเก็บหมดเก็บหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดขวดระเบิดขวดอุ้ยระเบิดขวด อุ้ยเก็บหมดเก็บหมด อุ้ย มีอะไรอีกไหมอ่ะ
ไปแล้ว ขึ้นมากันเทิงก่อนนี่
ไม่มีของเลยเหรอ
เฮ้ยบาสมี
หรือถ้าเรา
มีหมอลงข้างล่างวะ
ถ้าเรากลับไปที่เดิม ไปดิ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 
ไปดิมึงลงไปก่อนดิ
ลงไงวะ มีวิธีลงแบบเร็วไหมอ่ะ
กดเอสกดเอสกดเอส กดชิปกดชิป เอสชิปเอสชิป ไอ้เชี่ย มีคนปามีคนปา
ไหนอ่ะ
บ่รู้ได้ยินเสียง
มีกระเป๋าคน มีโต๊ะ โอ้ยกูต้องเตะขอโทษ มันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงหลังมึง อุ้ยบักแลนเร็วบักแลนเร็ว อุ้ยเสือกเยอะเพื่อนเสือกเยอะ เอาฟาร์มของเพื่อน มันมาแล้ว กูมองมันไม่เห็นหน้า
มันกูเห็นนะเอ้ย อื้อ
อุ้ยอุ้ยกูเก็บเสือกเก็บเสือกเก็บเสือกเก็บอย่างเดียว
ตายตายตายอือฮึ
สวยเพื่อนสวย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 ขาไปเพื่อนขาไป ขาไปเพื่อนขาไป ขาไปเพื่อนโอ้ยฟูกับไฟ
เฮ้ยคน ตรงนี้เคยมีคนมาพร้อมวะทุบกล่องดิ
โอ้กองกองทุบไม่ได้อ่ะ ทุบอยู่เนี่ยพยายามทุบอยู่
ถ้าอ่านก็ทุบบ่ได้ดิทุบกล่องไม้กล่องใหญ่อะ ได้ผ่าเต็มเลย
อันนี้ทุบได้ไหมนี่ โอ้อันนี้เสียงดังตุ้มเลย โอ้โอ้ผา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  โอ้อันนี้ดังตุ้มเลย โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ยังยัง
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยนี่ใครน่ะ
บ่แม่น กัปตันกัปตัน
กัปตันแจ็คบ่ กัปตันแจ็คบ่ อู้อู้
เปิดแล้วมื้อเนี่ย
อู้ อู้
เฮ้ยหัวกะโหลก
อย่าลืมทุบโน้ตบุ๊กเพื่อนอู้เสือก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 อู้อย่าลืมทุบโน้ตทุบโน้ตบุ๊กนะเพื่อน
เฮ้ย กูได้แผนที่มาเบิ่งดิ
อย่าลืมทุบโน้ตบุ๊กเพื่อน
เอ้ยบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นแผนที่มันเป็นของลูกเราอะ
อุ้ยเสือกเสือกเสือกอย่าลืมทุบโน้ตบุ๊กเพื่อนไหนวะ
ฮะ
อย่าลืมทุบ
นี่มานี่มานี่มานี่
อย่าลืมทุบโน้ตบุ๊ก
ข้างหลัง ทุบทำไมวะ
มันได้เอ่อ มอเตอร์ เออมันได้แผงพอพิษแผงวงจร อุ้ยขวดขวด อู้เสือกเสือกเสือก อู้
เชือกเยอะจริง เชือกเพียบเชือกเพียบเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า อืม ได้ยาได้ยา อืม
อู้เสือกเสือกเสือก
สวย
อู้เสือกเยอะจัด
อืม
มันมีเงินด้วยอ่ะเฮาเอาเงินไปทำอะไรอ่ะเพื่อน
ไปเผาไฟ
โอเคเก็บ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  อุ้ยกระเป๋าอุ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าอุ้ยอุ้ยอุ้ยคลิปอิ่มอิ่ม
ปุ้มปุ้ม
มีอะไรอีกไหมอ่ะ คุณไข่ไข่แขวนอ่ะไข่โดนแขวนอ่ะ อุ้ยโดนสีขาดครึ่ง อู้ภาพบาดตาอย่าดูนะครับทุกคนเออ
โอ้โห เอ้ยมันเฮ็ดละเอียดอยู่นะเว้ย
เหลืออะไรอ่ะ
กองกอง
ไปต่อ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 
ลองทุบดูล่ะไปได้บ่
อุ้ยอุ้ยเสือกอยู่นี่เก่งอุ้ยตกแกหมด
เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้
เว้ยเนี่ยอะไรอ่ะเพื่อน
นั่นล่ะรูปภาพของลูกเรานี่ล่ะ
ลูกมึงเหรอ
อ๋อมัน
ลูกมึงเหรอไอ้หนวด
เราภารกิจเราตามหาลูก
ไอ้หนวดลูกมึงเหรอ หนวดมึงย่อไงหนวด
คอนโทรลเอ้ย
อุ้ย กูเองตัวนี้ กูตัวนี้เอง กูซ้ำซ้ำอยู่เพื่อน กูซ้ำอยู่ ซ้ำโดนหัวกูติดหัวติดหัวที่เข้า ติดหัวที่เข้า
โอ้กูจะตายกูจะตาย
ติดหัวที่เข้า ติดหัวที่เข้าเพื่อน
กูจะถือมึงฟันตายแล้วเนี่ย
ไปตัวนี้มันยิงเพื่อนตัวนี้ยิงเพื่อน มันขามันสวยหัวขาดละ เฮ้ยเพื่อนว่าห้องเฮดครบเพลิงดีกว่าไหม
คือ ทำตรงไหนวะ
อุ้ยตัวที่
ไอ้สัตว์
<laughs> ลงคอหัวมันคาบใส่กันได้ไงอ่ะ
กิ่งไม้แล้วก็เชือกหรือเปล่า
ราดแอลกอฮอล์ปะ
เอ้ยนี่ได้ได้แล้ว ปั๊บน่ะกิ่งไม้แล้วก็เชือกแล้วกดตัว L
โอเค
นี่ไง
ไปเว้ยไปเว้ย
เฮ้ยเชือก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 
แล้วห้องกะ โยนมันเว้ย เอาโยนไปเลยเหรอ
เฮ้ยมันลงอีกอะไปอยู่เหรอ
อ๋อคือกด G เขาจะเป็นอาวุธเลยเว้ยโอเคปะ
อ่าฮะ
กด G เพื่อเป็นอาวุธเลยเขาต้องเตรียมพร้อมให้ดี
คือขนาดมีไฟ ไฟฉายกูได้ไฟฉายแล้ว
อุ้ยสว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 ย สวยสวยสวยกูเอาด้วยกูเอาด้วย อุ้ย กูกูละอันเลยกูแปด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 
หมดแล้ววะ
ไม่หรอตัดแค่นี้หรอ
มันมีทางลงอีกไปไปอยู่เหรอ
ไหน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 
นี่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 
นะโอ้ยใจเย็นดิ รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยมันลงไปอีกอะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไฟดับไฟดับ โอ้โหเฮ้ยกูตกกูตกกูตกเกือก ชุบแน่ชุบแน่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชุบไงอ่ะ
มาหากูแล้วกด E
ใช่เหรอ
เอ้าแม่งเอ้ยกูหลงกด E
ไอ้ทิมน้องไว้กลางทาง ทิมนางให้นางห้องไห้
แม่งเอ้ ย กูบ่มีขวานด้วย
ทำไมต้องทิ้งกูคนเดียว
เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา
เฮ้ย ชีวิตบัดซบ
มาเถอะเชื่อกูเถอะ
มึงต้องลงมาเอาของมึงนะ
ลงไปแม่ง
มึงอย่าทิ้งของมึงมาได้นะมึงมีไฟฉายนะเพื่อน นายลืมสิ
เดี๋ยวจะให้กูทำไง คนป่ามาแม่งอย่างเยอะเลย
โอ้ยไม่กางเขน
กูที่พี่ไปบ่ได้บ่วะ
ไม่ได้ ก็เหมือนโอ้เหมือนกูเล่นเกมผีตัวเนี่ย มา คนเดียวก็ยังไหววะ
ไม่เป็นไรเพื่อนข้างเทิงยังปลอดภัยอยู่เอ้ยข้างล่างยังปลอดภัยกว่าข้างเทิงอะตอนนี้
มึงบอกปลอดภัยกูมาคนเดียวด้วยเจอสองจะไหวปะเนี่ย กูต้องกันแบบตึง
โอ้มึงยังมึงยังมีของกูบ่มีส้นตีนหยังเลยตอนนี้
ๆอู้มันเป็นน้องน้ำไหมว่ายน้ำต่อเพื่อนที่พอยแล้ว
อย่าพอไปทางก่อน
มีนักบรรณาน้ำตายด้วย โอ้เพื่อน เขาต้องดำน้ำ
อยู่ว่ะ เฮ้ยกูจำได้ว่ามีออกซิเจนพร้อมนี่วะ
กูเก็บมาแล้วกูเก็บมาแล้ว เพื่อน เก็บหินมาด้วย
ตัวหนึ่งกูกำลังได้ไป
เพื่อนฝากเก็บหินมาด้วยว่าเขาต้องย่างอะไรกินตรงนี้
เออ ใช่ปะ เก็บของกูวะ
มึงใส่ไฟใส่ยังมึงไฟไฟใส่ยังเก็บของยัง
อืม ศพกูอยู่ไส
มันจะเป็นรูปศพตัวเองอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห
เก็บเก็บเก็บแล้วใส่ไฟใส่ ไฟใส่ไฟใส่เลย
เออ
กูบอกเลยแม่งโคตรหลอนใส่ไฟใส่เราก็ได้ ปรับระดับมาได้ด้วยไอ้เว้นจัดไร ไปเพื่อน
ทางไหนทางไหนทางนี้เหรอ
ตามตาม ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนไป ลุยกันต่อ
กูนึกว่ากูอยู่เกมผีไอ้เหี้ย
เก็บเก็บเก็บของเก็บของซ้ายมือ
แล้ว เอ้ยออกซิเจนออกซิเจน ใส่ยังวะ นี่กูใส่แล้ว
ใช่แล้ว เอา เดี๋ยวขอดูหนาก่อนคุณจะลง เอ้าเฮ้ย กลับชาติมาเกิดปะเนี่ยเพื่อนมึงมึงกลับชาติมาเกิดปะเนี่ย
เอาไปวะ
ตอนแรกมึงอ้วนนะเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ไป อู้ ทางไหนทางไหน
อุ้ย โอตาเบอร์จัดเพื่อนตอนนี้
เบอร์จริงเบอร์จริง
ตามมึงกูตามมึงกูตามมึง
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮาบ่มีแว่นเฮาบ่มีแว่น
เขาจะเอาแวนมาจากไหนอ่ะ
บ่รู้คือกัน
ขึ้นไหมขึ้นไหมเลื่อนเลื่อนน้ำขึ้นดูกันไหม
เอ้ยเฮ้ยมาแล้วพวกเราพวกเราพวกเรา
สวยสวยสวย
เฮ้ยเหี้ยโคตรสวย
มึงสวยแต่คุณหลอน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยผีเด็ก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 
โอ้ย
ผีเด็กผีเด็กผีเด็ก
เขาไหวบอเขาไหวบออุ้ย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 
หาทางขึ้นก่อนตอนนี้นะนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
มันตามน้ำมามันตามมามา
ไว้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 
โอ้ย
วะ
นี่นี่นี่
ขามันขามัน
มึงมึงมึงแปะเก็บตัว
มึงผีเด็กเหรอมึง ผีเด็กเหรอไอ้สัตว์ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยเดี๋ยวตาย
สวยเพื่อนสวย อุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำ อุ้ยขอแดกหน่อยเถอะไม่ได้กินน้ำอร่อยแบบนี้มาโดนแล้ว
อ๋อคอแห้งคอแห้ง
อุ้ยอันนี้มีอะไรไหม อู้ถังออกซิเจนเก็บเก็บเอง
เก็บเพิ่มอีกเก็บอีกเก็บอีก ย่างเนื้อก่อนไหม
เออเออเออดีดิ
โอ้แต่ว่าอาหารกูเพียบเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวางให้เดี๋ยวกูวางให้
ได้ได้
กูเก็บหินมาเยอะอยู่
ขอออกซิเจนกันไหม
เอาเล็กก็ได้
กูถอด
อันเล็กก็ได้ย่างได้
กูถอดออกซิเจนละกูรำคาญ แต่มันบ่มีทางไปต่อใช่ปะแสดงว่าเขาต้องว่ายไปต่อ
มี มีแต่ว่าต้องว่ายน้ำ
ใช่เขาจะเอาอะไรไม่ย่างอ่ะ
อ๋อเนื้อไงมันมีเหรอ
มีอยู่แค่เนี้ย อันนี้เนื้อเน่าแล้วย่างให้มึงเลยแล้วกัน
กูมีกูมีกูมีอาหารเพียบเลย
โอ้ชิ
โอ้กูมีแขนอยู่
โอ้ชิ
แขนไหม ไป
เดี๋ยวเพื่อนใจ
เดี๋ยวกูไปเยี่ยวกันเลย
ได้ได้ ต้องกด L ไหมอ่ะ เฮ้ยเพื่อน ตรงนี้ทางต่อ
นี่นี่ไง อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวมาดูแม่งเขาเรียกว่าเกมผี
อุ้ย
เฮ้ยบ้าบ้าบ้านี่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 
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่เหรอ เฮ้ยโคตรมืด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูถอดออกซิเจน เคียง
เฮ้ยทำไมมืดจังวะ
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรน่ะกระแพงอะไรน่ะหันมาทางนู้นดิอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหซากกระดูกเต็มเลย
ชิบหายละ ไฟฉายกูดับไฟฉายกูดับ
เบสซี่เบิร์ดเบสซี่เบิร์ด มึงกับข้าวอันนี้ก่อนดิ ข้าวเขาเพิ่มไปก่อน
ไม่จ้าไม่จ้า
เฮ้ยเพิ่มเองแก่งกว่าอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่ามึงโยนแฟดกันได้ดิ อู้กระดูกเยอะจังวะ เฮียแล้ววะเนี่ย อุ้ยตัวอะไรเนี่ยเพื่อน อุ้ย ว่างของแล้วมันเปิดประตู หรือเปล่าวะ
กดตัวสี่เอ้ย
มึงหาอะไรมาว่างนี่
ได้ได้เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
มันเปิดได้อีกปะเนี่ย กดกดอีไปเก็บ
ต้องเอาของหนักๆมาว่างต้องเอาของหนักๆมาว่าง
อ๋อ
หินไหมหินไหม
อันนี้มาเอามาอันนี้มาเอา
อ๋อต้องว่างไว้สี่มุมหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 หาตัวหากดว่างตัวสี่
กูเอาหินมากกูเอาหินมาก
ไปเปิดแล้วไปไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วกูว่างแล้วนี่ เข้าไปได้ไป
เออ
กูเข้ามาได้เลยนี่
กูเขาได้ละเขาได้ละเอาไปได้บาติด
ว่างหินสามสี่อันก็ได้แล้ว
เอาละครับผมก็เราเดินกันมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผม ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ จะเป็นยังไงไปรอชมกันเลยครับผม บ๊ายบายครับผม
ไอ้สัตว์